พี่อุ๊ช็อปดูแลเส้นผมตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์โปร YL ค่ะ วันนี้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าที่น่ารักมากเลยทุกคนนะ ลูกค้าได้สั่งแชมพูสมุนไพรของโปร YL ไปค่ะ เป็นแชมพูสูตรผมดำนะคะ สำหรับเปลี่ยนสีผมหงอกขาวค่ะ ให้กลับกลายเป็นสีผมดำตามธรรมชาตินะ ลูกค้าน่ารักมากบอกว่า ใช้ไปครั้งแรกเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยจ้านะคะ โอ้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะนะ ลูกค้าใช้ดีนะคะ พี่อุ๊ช็อปเองนะคะ ก็รู้สึกปลื้มอกปลื้มใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์โปร YL นะทุกคน ตอบโจทย์ปัญหาผมหงอกผมขาวให้ทุกคนได้เป็นอย่างดีนะ แต่ละคนจะเห็นผลลัพธ์นะคะ ได้ไม่เท่ากันนะ บางคนเห็นผลไว บางคนเห็นผลช้านิดนึงนะคะ ก็ขอให้ลูกค้านะคะ ใจเย็นๆนะ ยังไงนะคะ ถ้าลูกค้าใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ เห็นผลลัพธ์อย่างแน่นอนค่ะ ใครยังไม่เคยลองต้องลองนะคะ เขาทำมาจากสมุนไพรล้วนๆค่ะ